และนี่คือการที่ผมเล่นไว้ครั้งแรกในการซ้อมแข่งพร้อมกับ map ใหม่นะครับ ก็กลายเป็นว่าไว้บวก map ใหม่บวกซ้อมกับต่างชาติก็เลยแบบว่าเป็นอะไรที่ทำให้ผมแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็แบบว่าคืองงกับตัวเองว่าจะเล่นได้ไหมนะฮะก็จะเป็นไงก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยนะครับใครที่อยากให้ผมสอนตัวไหนหรืออยากมาพูดคุยผมก็มี Discord แล้วนะครับก็ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปทุกครั้งเลยเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะฮะไว้เจอกันในคลิปสวัสดีครับ Richmanshop ร้านบริการเติมเกมเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม VALORANT บนเว็บไซต์มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman coin ใช้เป็นส่วนลดได้และบริการผ่อนสูงสุด 10 เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมเกมราคาถูกเข้าไวผ่อนได้แถมพอยต์สะสมและมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richmanshop เท่านั้น Welcome to Thailand โอเคดีไม่มีใครคุยกับกูเลยเหี้ย
Yo.
เดี๋ยวมึงเจอกูในเกมไอสัตว์เดี๋ยวมึง
ชวนคุยกู
เจอกู
What's wrong with your mic, bro?
ยังไงมาแล้ว เดี๋ยวมันเข้าดีละ
I love you too
Not you. He mean Masuri.
หยิบมาเลยเวเลย
อยู่ไหนเอ่ย
ฟานไม่บีดก็เกโคฟาน ตัวไหนก็ได้สองตัวเนี้ยแล้วสไตล์มันจะเปลี่ยน
ยินดีต้อนรับสู่ Thailand Welcome to ตูดมา
ฝั่งนู้นเป็นเดลิเจ็ด
เดินเดิน mid เดิน mid mid to B mid to B ขอคนหนึ่งเดิน
โอเค
main กับพี่
ได้เดี๋ยว
เอา
ผมไป A พี่
เอ้ยผมขอเมย์ดิผมเป็นเมย์
เอา ไม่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 เอา
เอา
เออโตก็ได้
โอเคโอเค
โต main ไม่ไม่ฟานมา main โตอ่ะโตไปกับนิกแล้วก็ออม
กูจะเอาควานอ่ะ เออ
ใครดูหลังอะไรคุยกันแต่แนะนำอ่ะถ้าแบบว่าถ้ามันไม่โผล่สักทีปิดในไซต์ช่วยกันเคลียร์นะไม่ต้องเบรกกัน
แล้วนะให้ผมไปมิดต่อหรือให้ผมให้ไปไหนเนี่ย
มามิดมามิดมามิด
พี่วันพี่โกดหน่อย
mid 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 to เนี่ยเดินอย่างเงี้ย
ขอโกดหน่อยขอโกดหน่อยโกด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 
โกด
Does anyone have funds? Does anyone have funds?
ผมอยู่นี่
อ๋อ
ผมไม่เคยเล่นแบบใหม่นะ
เดี๋ยวเดินแล้วเดี๋ยวดูหลังให้อ่ะเดี๋ยวดูระวังตรงนี้ให้
โต ฟานมาพี่ฟาน
ให้ผมเข้าไซต์บอกนะ
ฟานแฟด เดินเดิน contact ไปอะ smoke
ระวัง ระวังระวังแค่ตรงนี้ก็พอละตรงนี้มันไม่น่าเดินมันหรอกเอล็อบบี้อะ
ใช่
ได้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 
ฟานฟานแฟดเช็คให้กัน แฟดเช็คแฟดเช็ค
ต้องเรียนตรงไหนบ้างวะเนี่ย
เจน้อง
ลองแล้วนะ เฮ้ย
หน้าไม่
ไซ
ขวาตัว
ได้ระวัง
เฟอร์อยู่เนี่ย
ระวังขวาขวามีขวา
เอาหนึ่ง
เกียร์บัตตี้เกียร์บัตตี้น้อง
มีขวามี
เฮ้ยเดี๋ยวบอดเดี๋ยวบอด
ขวาอีกตัวหนึ่งโอเมน สวย
ตาย
โอเค
ให้ผมวิ่งมาเคแท็บปะ
กลับมา main ก็ได้กลับมา B main กลับมา
เฮ้ยต่อต้องถอย
Chamber Chamber mid Chamber mid Chamber mid
ต่อต้องถอย
สมมติพี่สมมติหรอปะ
ต้องถอยต้องถอยต้องถอยไม่ไหวไม่ไหว
เรา
ให้ผมวิ่งมาเคแท็บให้เปล่า
ได้ได้ได้เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เพื่อนเพื่อน low สองนะเพื่อน low สองนะ low ตีอ่ะ
เคไปเคแท็บ
สแกน25 วิอะ
แท็บไม่มีนะเฮ้ยถ้าพี่จะเข้าบอกผมเดี๋ยวผมแฟดให้ถ้าเข้าบอก
เดี๋ยว smoke heaven ให้
รอพี่ออมรอพี่ออมก่อน
แฟด
อ่ะ smoke ละ
แฟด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 
อีกลูกหนึ่ง10 วินะอีกลูกหนึ่งมี10 วินะ
แถบพังไหมหนึ่งแถบพังแถบพัง
อีกลูกหนึ่ง
หลังฝั่งซ้ายตัวนึง
เฮ้ยแบ็คเซ็ต
เอสเหรอ
พี่ซีทีพี่ซี
ลิงตัวนึง เจ็ดลิงครบหน่อยครบหน่อย
โดนดึงตัวโดนดึงตัว
หลังซ้ายหลังซ้าย Cypher เก็บ Cypher ได้ปะ
ตายตาย Cypher ตาย
สวย NT NT พี่ให้ผมเข้า site ดีกว่าไหม
ตะกี้ไม่ได้ smoke กันหรอตรงเนี้ยหรือ smoke ยัง
ตอนสแกนกลางซ้ายอะ
smoke เตรียมนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พร้อมบอกนะเดี๋ยวแฟดให้พร้อมบอกเดี๋ยวแฟดให้
เพิ่งเข้านะ เข้าเลยนี่เข้าเลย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 
อ๋อเอาเลยเอาเลยเอาเลย
แฟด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 
โดนโดนโดนบายโดนบาย
ตาย
สวย
elbow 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 ระวัง
back site สวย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 
elbow ตามมาจาก
คมหน่อยคมหน่อย
elbow
เออ
คมหน่อย
โอเค
ตามมาจาก elbow
back site B Bulldog back site B Bulldog ที่ศพอ่ะ
โดนแฟดไว้เฮีย
เอามันได้ไปแล้วมันได้ไปแล้ว
back site back site
Chamber เจ็บ Chamber เจ็บ Chamber เจ็บ
เอ้ยเจ็บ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 แปด
ลบ 52บี
สองตัวแบ็คไซด์พี่
ลบ52
สวย
สวย
สวย เจนไม่รู้เอ้ยว่าซี
เงียบหน่อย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 
นี่ไง
สวย
สวย
สวย ใช่ อ่ะได้ได้ได้
มามามา วิ่งเลยเล่นเล่นแบบว่า
Cypher
ไปละ
เดินเลย
กล้องหน้า B main Cypher กล้องหน้า
อ่า
B main
สวย
ผมโดนเท่านั้นผมกลับผม
ลองแฟนออกสมองนะ
มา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 
กลับกลับผมกลับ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 
เก็บ
หมาให้หมาให้หมาให้
spike ไปด้วยเก็บ spike ไปด้วยพี่นิก spike อะ
ลองบน
เก็บไปแล้วไปเล่นกับเพื่อนเลยไปเล่นกับเพื่อนเลยผมอยู่หน้า
เออ
main คนเดียวพอ
ผมมาให้ผมมาใกล้ให้อีกแล้ว
ได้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 เคลียร์แทบ
ถ้าจะเข้าบอกแล้วถ้าจะเข้าบอกแล้วแฟดให้นะ
เคลียร์ ซ้ายขวาเคลียร์
เข้าปะ
รอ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 ระวังลูกซองรอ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 ก่อน
รอ
เดี๋ยวมันดันมาเอาแน่นอนอ่ะ
I have
มีตัวหนึ่งโอเมน
มันเปิดเขตแล้วมันเปิดเขตแล้วนะไ
พร้อมยัง
เอาดิ
ม่มี smoke แล้วแฟดนะแฟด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 
พอไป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 
ลองใน site
แต่ใครไม่เคลียร์นะ
เบรกไว้เบรกไว้เบรก
heaven
heaven เบรก heaven ให้เบรก heaven ให้เบรก heaven ให้เบรก
พี่ภูมิระเบิดอยู่ที่พี่ระเบิดอยู่ที่
แพนแพนอยู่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 แพนเปิดแพนเปิด
heaven ให้
เจน heaven นะล่าสุด
ระวัง elbow elbow ล่าสุดอะ elbow อะ
ห้องมันอยู่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
โดนแฟดโดนแฟด ไปซ้ายใกล้ผม
น้ำหมดเลยป่ะหรือว่า
tower ตัว tower ตัว
อีก5 วิมี smoke ให้นะ
เอ้ามีข้างบนด้วยเหรอวะไอ้เหี้ย
heaven สอง heaven มี heaven อีกตัวหนึ่งมี
นี่
heaven ตัวตายตายตาย
ซีซีซี
ไล่ได้ไล่ได้ไล่ได้ไล่ไล่เลยไล่เลยสวย
ไป
สวย
สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีข้างบนด้วยไอ้สัส
ผมบอกแล้ว
ไม่
ใช่ใช่
มีข้างบนด้วย
เก็บ orb ยังอะ
แล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้วผมมี ulti เข้า A ปะล่ะ
โอเคโอเคกลับมากลับมา
ผมมี ulti
เข้า A เข้า A จบ A จบ A
เอาผมวิ่งนะ
ไอ้ บีดกับเจ็ตนะบีดกับเจ็ตนะสองตัว
โอเค เก็บ spike ไปด้วย
Cypher Cypher กับ
ใน A ตัวนะ
Chamber อยู่ B อ่ะ
โอเค
โอเค
แอมเบอร์น่าจะไปเล่นบีลิงอ่ะ
สวย
สวยพี่
smoke ตาย
ไม่มี smoke นะฝั่งนู้น
ตัวนี้ elbow ตัวหนึ่งนะ elbow มีตัวหนึ่ง
ระวังระวัง A link อะ
เอาเลยเอาเลย
สแกนนะ
เอาแฟดปะเอาแฟด
แฟดให้แฟดให้
สแกนเดโบสแกนเดโบ
แฟด แฟดแฟดแฟด
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โหเฮีย
หลังมีหลังกล้อง
เฮ้ยหลังกล้องหลังกล้อง
Player standing. Spike down
ยอมขวาใกล้
โทษว่ะเมื่อกี้หน้าได้เจ็ดว่ะไอ้เหี้ย กว่าจะงัดขึ้นมาแม่งจริงๆงัดขึ้นมาแหละเหี้ยแต่ตกใจ
No one's gonna give you what
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะรัดบีไหม
ไอ
มีอันติอ่ะ
เออ
ได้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 
ไอ ยืนตรงยืนประมาณตรงออฟนะยืนประมาณตรงออฟแล้วเล็งเฉียงนะ
เรื่องเขียงไงอย่างนี้เหรอ
เล็งเฉียงเล็งเฉียง
มาร์กอะมาร์กอะเห็นมาร์กนะเปล่าแล้วยืนตรงเนี้ย
อันไหนวะไอ้เหี้ย
ยืนอันตรายมาร์กโคงอะ
ตรงอันตรายน่ะนั่น
เออ Chamber จะวิ่งมาตัดใจเย็นนะ
หมา
แฟดให้ก่อน
เออค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
โดนแฟด
ไอ้มีใกล้ตัว
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
อันตีนะอันตีแล้วนะอันตีแล้วนะ
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอายัง
อย่าเพิ่งรอ10 วิรอ10 วิ10 วิมีแฟดรอได้รอได้
เราไฟ
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วเล็งตรงนี้ยืนตรงนี้เล็งตรงนี้
ผมแฟดออกนะผมแฟดออกตรงๆนะไม่ได้แฟดขึ้นนะ
ไม่เอาออกมาหน่อยออกมาหน่อย
เจ็ดดันมิด
พร้อมปะ
เอานะ
เอาเลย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 
แฟด ตาย Cypher หลัง site
back site Cypher
back site Cypher
ไอ้เจ็ด
โอ้โหเหี้ยโดนแถบ
โดนตันนี่
เอา Cypher ได้ปะ
ผมไม่เห็นอ่ะ
โดนตันว่ะ
Down B.
พี่ออมรอได้ผมมี ulti พี่
โอ้ย
เฮ้ย Omen เหรอ Omen เหรอ Omen back site
เอา ulti ก็ได้นะน้อง
สวย
สวย
เย็ดเข้แม่งเยอะไปหมดเลยวะตึ้ง
ดับดับดับ
โอ้
ผม ulti นะผม ulti
ลองรีทีลองรีที
ผม ulti ขวาซ้ายขวา
ไฟแท็บมิด
เอายัง
เอาเลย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 
สองตัวสองตัวมีสองตัวนะเจ็ดกระบีดเจ็ดกระบีดเราสองตัวเราผมแฟดได้ผมมีแฟดให้ผมแฟดได้
แล้วมันกลับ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 ผมโดน slow ตัวเอง กลับก่อน กลับมาช่วยข้างหน้ามี
ใน site มีสองตัวมีเจ็ดกระบีด
สองตัวหลังน้อง
เก็บ
site เคลียร์ site เคลียร์ site เคลียร์
โดนบายโดนบาย
เบรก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 ไว้เบรกไว้โมลี่เบรกไว้โมลี่เบรกไว้
ตายพี่สองตัวที่มาข้างหลังพี่
สองตัว
ตันโดนตันมาโดนตันมาโดนตันมาโดนบีแมนตันมาโดนบีแมนตัน
อีกตัวอีกตัว
แฟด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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
One enemy remaining.
ระวังหลังนะไม่รู้อ๋อด้านหน้า
มันไอ้นี่มันสมองไอ้
เล่นขวาผมเล่นขวาพี่เล่นซ้าย
เล่นตรงนี้มันเล่นตรงนี้เออเออ
เอ้ยผมเล่นหลังกล้องนะ
เออเล่นไปเลย เดี๋ยวพี่เล่นเอง
ด้านหน้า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  สวย
สวย
ไอ้ตะกี้กูยิงโคตรวิบเลยสัตว์เอ้ยตกใจ
ใจเย็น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 
โทษพี่พลาดว่ะโทษ
เอาเลยพี่ไปเลยปาดเลยผมเดินปาด
เมนมิด
บีดมันไม่มีตันแล้วบีดมันไม่มีตันแล้วพี่
เบอร์ออฟเอระวัง
กลับได้กลับได้กลับได้พี่นี้กลับพี่นี้กลับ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 
ลองออฟเอลิง
โอเมนอยู่มิดนะ
บีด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 อยู่บีดอยู่นี่เข้าเอเลยเข้าเอเลยเข้าเอเลยบีดมันอยู่นี่บีดมันอยู่บีเข้าเอเลย
อันตีดิน้องอันตีในไซต์อะ
ไม่เจอไม่เจอ
โอเค
ระวังลิงก์พอผมแพ้นะ
อุ้ยซีรีส์ขอโทษ สองตัวเลย
สองตัว
ใช่ใช่ครบครบครบ
ไปเล่นด้านนอกนะ
ผมไปเล่นข้างนอกแล้วกันผมมี skill โบลี่เบรก
มอลี่อ่ะ
เล่น
ผมเล่นข้างนอกเข้าแล้วบอก
เข้า
Enemy remaining.
สวย
สวย
เกือบไปแล้ว
เกือบไปละ
เล่น B link ได้ B link Cypher B link Cypher ชอบไม่เซตอ่ะพี่ไปตี
จะได้อันติ
B link เดี๋ยวผมอยู่หน้า main ให้
ฮะเดี๋ยวผมไปเก็บ op A นะ
B link เหรอ
เออเอา drop bomb ละ
ระวัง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 มันชอบดันนะระวัง
เดี๋ยวพี่ตะมองมานี้ก่อนเนาะ
เช็คเช็คเคลียร์มุม
แล้ว map
3 2 1
อยู่ไหนบ้างเนี่ย
เออ
Chamber warp หนี
ยังอยู่ mid ยังอยู่ mid
A short อยู่ A short อยู่ A short เอ้ยสามเอ้ย
สองตัว
โอ้
สามตัวพี่
สามตัว
มีกล้องมี
A หนึ่ง
เฮ้ยสไปสไปสไป
มีกล้องด้วย สามตัว mid
Cypher ตายนะ Cypher ตายแล้วนะกลับไป B ได้นะ Cypher ตายแล้ว
เฮ้ย
mid
ลิงตัว
ลูมลงขวาใกล้นะ
Be right back. 30 seconds left.
มันกลับไป B นะ
ได้ปะได้ไป B ได้ปะ
connect B connect B
โอเคผมไปเล่นผมเดี๋ยวผม
มูไม่
โอ้โห
Spike down B.
โทษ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 
20วิ
พี่บอลระวังนะพี่นะ
พี่เก็บ spike ได้ปะเดี๋ยวผมเดิน
15วิ
แม่งเอ้ย
ว่าไม่น่า
วิ่งแล้วว่ะ
I have the spike.
10 seconds left.
โอเคลิง
Last player standing.
รู้งี้ไม่น่ารีบเลยน่าไปยึด tower
ตัวทางไหมพี่เสียดาย
โอ้ เล่นไม่ได้ว่ะ
จริงๆโทษเลยเมื่อกี้หน้าไปว่ะยังไม่น่าแวะไปหามาเลย
ดึงคอเสื้อไม่อยู่ ดึงคอเสื้อไม่อยู่
Does anyone have funds?
ดับให้หน่อยดับให้หน่อย
พี่ตัง
โทษโทษโทษ
ฟาน skin หน่อย
Generous.
skin ใครของพี่เหรอหรือฟาน
ของฟาน
พี่บอลไปแล้วพี่
ขอหน่อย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 
อ๋อเอ็มเอลโบอ่ะ
ครับ
หมานะ
เอลโบอ่ะ
เดี๋ยวมาให้เลย
พี่เดิน
ให้ผมเข้าขวาใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอบายออมนะ
ระวังรอสโมก
หน้าใกล้ออฟ
นะ
อาจจะดีนะระวัง
ให้อันติแล้วปะ
ไม่
พร้อมยัง
ตัวมาให้ตัวมาให้ตัว
เอาเดี๋ยวไปดิ
บายซ้ายแล้วบายซ้ายแล้วบายซ้ายแล้วระวังซ้ายนะ
ซ้ายซ้ายตัวซ้ายตัว
ระวัง ซ้ายซ้ายซ้ายตัวซ้ายตัว สวย
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงบี
เฮ้ย
มีแตกหลังนะ
10 วิมีแฟด
อันติเข้าไซด์ให้ปะฝั่งเนี้ย
เอาดิเอาดิเอาดิอันตีอันตีอันตีเคลียร์ซีดี เคลียร์ซีดีมามามา
ไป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 
โดนสโมกบ้าง
ถอยได้ปะถอยได้ปะถอยได้ไหมถอยได้ไหม
เฮ้ยถ้ามันเข้าบอกผมมีแฟดผมมีแฟดเฮ้ยหลังตัวนึงแชมเบอร์ แชมเบอร์มาหลังแชมเบอร์หลังอีกตัวนึงนะ
ดูหลังให้ดูหันหลัง เฮียเอ้ยโดนบอดกูโดนบอดไอสัตว์เลยชิบหาย
แชมเบอร์ตายแล้วที่เหลือ
โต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 
One enemy remaining.
โอ้ยนั่นนั่นน่ะยัดเลยยัดเลยยัดเลย
สวย
มีให้หน่อย smoke มีให้หน่อย
ให้ผมเข้าไหนเนี่ย
smoke บินหน่อยพี่บอลรอผมก่อนพี่มี ulti มี ulti เดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเคลิงให้ตีเคลิงให้
ได้ได้ได้เก็บสไปร์ก่อนนึงเก็บสไปร์
โตโตโตเดินกับพี่เลยเดินมากับพี่เลย
เฮ้ย
ชิดกับพี่เลย
เจ็ดอยู่บี เฮ้ยสองตัวสองตัวเลยสองตัวเลยสองตัวเลย
จบเอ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 
มีติพี่ออมอยู่มีติพี่ออมอยู่
พี่ออมมี ulti ผมเล่นลิงให้ผมเล่นลิงให้ลิงผมได้ดูอยู่ผมรู้ลิงให้อยู่
ดูเอลโบหน่อยนะไม่ได้เช็ค
ดูแล้วดูแล้ว
มีสองตัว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 
โอเคโอเค พี่ไปช่วย
Enemy
ตาย
สวย
เจ็ดล่าสุดอยู่ mid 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 mid
มีตัวมีตัว
เดี๋ยวบอลพี่บายให้ถ้ามันพีกอะเดี๋ยวบายให้บาย
ดิ้งดิ้ง
โตโตโต
รอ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 
เล่น smoke เล่น smoke พี่เล่น smoke กับพี่เลย
สวย
ไว้
ทุกคนโอเคนะ
อ่า
เข้า mid to B ไม่น่า work เอา B main ไปเลย คุม B main เลย เพราะว่าพวกเนี้ยถ้าเราเล่น B เราเอ้ยเล่น mid แล้วเราเล่นช้ามันดันมาตัดแน่นอนแต่พี่คุมไม่หมด จอไม่ไหน
ฟานแท็กกันได้ปะ
อ่า
ผมเจ็บนะ
เออมันเลยกล้องกล้อง
เราได้10 วิมีแฟดอะ
เก็บ ulti ได้
รอแฟดผมก่อน
ระวังซ้ายใกล้นะสแกนไม่เห็น พร้อมยัง
เดี๋ยวเพิ่ง
พร้อมอะแฟดพร้อมนะ
เอายังเอายัง
รอ smoke ได้รอ smoke ได้เอาดิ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 
แฟดแล้วแฟดแล้ว
บายบายเซ็ตของแล้วนะ
อุ้ยโดนแฟดใครวะเนี่ย โอ้
วางให้วางให้วางให้
ระวังลิง
โมลี่เบรกโมลี่เบรกลิงไปแล้ว
ดูหลังคนนึงดูหลังคนนึง
ผมไปเล่นข้างนอกนะงั้น
ไอ้เต้าดูดูนี่ให้พี่หน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ไปหลังมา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 
กดปะ
หลังหลังตัวหนึ่งเฮ้ยสองตัวสองตัวเลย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 
smoke ให้ smoke ให้ smoke ให้
Last player standing.
โอ้โหไอ้เหี้ยปืนกดไม่ลงเลย
One enemy remaining.
NT NT เออเมื่อกี้โดนแฟกเกโกะได้ไงวะ
อยู่ไกลนะพี่บอลพี่ลอง
เฮ้ยเยอะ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 
เข้า A เข้า A เข้า A เข้า
rotate เร็วเลยเราอะ
Cypher mid Cypher mid
มาเดินเดิน
เตรียมเข้าซ้ายนะ
เดี๋ยวผมไปเล่นกับพี่บอล
มีแฟดปะมีแฟดใช่ปะ
เฮ้ยกลางตัวนึงพี่ Cypher เข้า mid ตัวนึง
เข้าปะเข้าปะ
วาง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 
รอบายมีบายปะมีบายปะมีบายปะ
ไม่มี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 
เดี๋ยวพี่ชี้เป้าให้
Last player standing.
โอเค
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ตะกี้ตันมินไม่ได้
ที
น่าเดินติดตะกี้ฟานหน้าไปกับเพื่อนจัดเลย เพราะว่าพี่จะมาดูหลัง
เดี๋ยวผมเล่นใกล้เล่นใกล้ตรงนี้ให้
ครับ
เล่นเป็นปืนที่อะไรวะมันชื่อปืนอะไรวะนึงนะ ชัตตี้
มันไม่ไหวเดี๋ยวผมดึงให้พี่เนี่ยดึงเบรกผ่านนะ
ไม่ผม
อัน mid
กล้อง
มีเสียง
mid ตัว
มันเดินมาใกล้แล้ว
เฮ้ยนี่เหรอ
ได้ A link
เข้า
เข้าลิงเข้าลิง
ตัวเดียวตัวเดียว Cypher
มีบีดเจ็ดด้วยเสียง mid อะเมื่อกี้
ตัวเดียวตัวเดียวนะ Cypher
A link เข้านะ
ระวัง mid
เฮ้ยเยอะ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 
พี่ดูฝั่งนี้อยู่พี่ดูฝั่งนี้อยู่
จบ A จบ A จบ A จบ A
พี่โดนพี่โดนไป
รอได้นะมีแฟด
รออยู่
Spike planted.
มี smoke ตรงกลางมา smoke ตรงกลางให้หน่อยดิอย่าเล่นช็อตกันอ่ะกลาง site เลยอ่ะได้ปะ
ได้ได้ได้อ่ะ smoke ให้ละ
ต่อจาก
แฟดนะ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 
สวย
โอ้ย22 22สองตัว
สองตัวสองตัวที่เดียวกัน
มาให้มาให้
Last player standing.
78บีด
บีด101
ตะกี้ไม่น่าออกไปเลยอะเพิ่งอยากให้ save เลยอะแบบไม่ทันละ
Fall back here.
นี่วะ mid สองตัว
ดันมาใกล้นะ
ลอง A link ก็โต
โอ้ย
โอ้ยเอ้ยฮ่าฮ่า
เข้า A พี่จบ A จบ A
ไม่โดน
สองตัวบีดเลย
เป็นไรวะ
บีดเจ็ด
B main ตัว
Chamber 55
จะ Cypher
แข็งเฉยเลย
วาง
เข้าแผ่นละแผ่นละ
Spike planted.
ผมเช็คขวาก่อน แฟดออกนะ
ว่า
เยอะเลย
Cypher
เอามันดันสวนนะ
เดี๋ยวบอดคู่นะ
ตายบอมก็ได้เนาะ
เราตัดปืนก่อน หลังก็มาเนี่ยหลังตายแล้ว ผม save นะอย่างนั้นนะมีปืน
เออ เออ
ไม่ save ไม่ save ฟานตายเลย ตาหน้าจะมี ulti
ได้
Show yourself, you can.
เออดูมิดเนี่ย สู้ไม่ได้เลย
มาไปเช็คให้
Be right back.
ตันเหมือนเดิมสมองเหมือนเดิม
โอเคยืนออกันอยู่หน้า บี
Slowing them down.
โอ้โหสุ่มโดนด้วย
พี่นี่มากับผมเลยดิจะเก็บแฟลชอะ
สมองมันจะหมดแล้วพี่หมดแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยว่าเลย
ได้ตัว
สวยสวยสวย
เออเหลือบีดอีกตัว
โดนน้องโดนแฟดน้องโดนแฟดพี่ช่วยไม่ได้
มีอันติเลยได้
บายให้บายให้บายเบรกบายเบรก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย สองตัวหน้าพี่อ่ะ อีกตัวเจ็ด
มีโมเมนมีโมเมน
ติดเป้าให้ โอ้โห
โอเมนตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
บอม drop bomb drop อีกตัวพี่ mid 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 mid
Mid.
โอเค
Bring them down.
สวย
mid ไอ้เหี้ยแล้วเย็ดแม่กูเห็นอะไรวะเมื่อกี้
ผมลืมคิดเลย
แล้วอะไรเหลืองๆมันอยู่ตรงนั้นวะ
จำหน้าเธอไปเจอในฝัน
โดนมาน้อง
เดี๋ยวพี่เล่นหน้าเอง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลืมคิดเลยว่าพี่บอลเล่นออฟฉีกเป้าให้กูตกจะเออว่ะฉีกทำเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้
ไม่เป็นไรใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง เราสองคนอ่ะไปเล่นเอลิงได้ไหม สองคนอ่ะ โตกับ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวปาสแกนไปให้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมเดินไปเล่นด้วย
I'll find you.
Cypher mid
จะพีเหรอ
พี่ชนะสแนป
Bring them down.
บี
ไอ้สตัน
บีน่าจะจบบี
ออกมาได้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 ไม่ตีไม่ตี
ไอ้
มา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 
เอ้าเหี้ยมือซ้ายบังไอ้
กลัมมาโตกลับมาโต
ไอ้มีตัวใกล้ตัวหนึ่งแล้วฟาน
Chamber ตายแล้วพี่ Chamber
ระวังลิงระวังลิงโต
มารวมยังมารวมยัง
พร้อมยังพร้อมยัง
Planted.
อันตีให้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  ในไซส์ในไซส์ชับเบอร์ไอ้นี่ผมไม่ได้ไซส์ผมไม่ได้ไซส์มาโดนตันอยู่
โอเมนตายแล้ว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 
ตัวท้ายบีตัวท้าย สวย
ไอ้เหี้ยมือซ้ายบังอ่ะพอดีเป๊ะเลย
พี่บอล defuse อะ
You want to play? Let's play.
mid เยอะ mid เยอะผมมันติเบรกได้ปะ
ผมตี
ตีเลยตีเลยตีเลย
ต้องเล่น ulti
ไปเลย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 แฟดให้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 
มาสาม
โอ้ย
สามตัว
แฟดใครแฟดใครแฟดใคร
พี่โดนแฟดมันไม่ใช่แฟดกู
โดน ซ้าย
โดนบอดโดนบอด
Mid. One enemy remaining.
สวย
โดนบอดโดนบอดอีกแล้วโดนบอดอีกแล้ว เลิกมีปะ
ลองเลิกนะ
A A B B B
เลิก
B อ่ะ
ตัวท้ายเลิก
ดูหลังไม่ได้อยู่
ตัวท้ายน่าจะเลิก
สวย
พี่บอดใครไปเยอะไปหมดเลย
ถ้าช็อตตะกี้ ulti เราไม่ต้องเบรกเว้ยเราเล่นจาก ulti ไปเลย เอาความได้เปรียบ off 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 off
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง
คูเป็นกัน
ปืนไหมพี่ออไหมกับปืนพี่
Someday will you find me
งั้นน้องพี่เออพี่จะเล่นไหนพี่เล่นไหน
พี่เล่น A main พี่เล่น A main
เออน้องเล่น mid
แล้วจะไปขวา
ไปเล่นตรงเนี้ยไปเล่นตรงนี้ไปเล่นตรงนี้ ไปเล่นตรงนี้เดี๋ยวกู
ลิงลิงลิงอย่าทิ้งนะลิงเหมือนเดิม
ตันว่ะ
โดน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 
กูโดนตัน
Back in a flash.
พลิก พลิกไม่ได้กูมองไม่เห็น
โอ้
โอเคครบแล้ว Cypher B
B main
Cypher B 3 mid
ตาย
ไม่น่าไปหิวเลยเฮ้ยกู
ว้าไปไหนวะ
ต้องกลับ A นะ
เฮ้ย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 
โอเค
ตาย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 โอมีตาย
จบ B
B อยู่ B B
One enemy remaining.
สวย
มันเดิน
ตัวนี้เดินคู่กันอยู่ละ
อยู่ใน site อยู่ใน site
มาดิสัตว์โอ้ย
มาดิสัตว์
รอได้
แดนเล่นได้นะแดนเล่นได้
สวยพี่
สวยออฟอยู่บนออฟอยู่บนออฟอยู่บนออฟอยู่ข้างบน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
heaven นี่
วางไม่ขึ้นเลยอ่ะ
มาดิสัตว์เห็นลงไปตรงจอกองที่อ่ะ
โอ้ยนี่จะใช้ skill เหรอ
พูดรักก่อน
มาดีมาดีสัตว์เหี้ยอะไรวะ
มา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 
มาดิสัตว์มาเป็นไงเป็นไงมาดิสัตว์
ลุยลุย
ลงลงมาดิสัตว์ปุ๊บลงลงเลยครับ
ต้องเล่น main ให้หน่อย
เสียไม่เข้าสิงไว้กินเอ็กซ์คูเซียไม่เข้าสิง
เล่นตรงเนี้ยเล่นตรง pocket อ่ะ
ไอ้ควายเดี๋ยวกูก็เป็นฟ็อกแม่งเลยไอ้ควายตะโกนเลยไอ้ฟ็อกไอ้เหี้ยไม่ได้ฟ็อก
เฮ้ยมามาพี่มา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 
โอเคโอเค
มานี่หรือมานะกำลังไป
แดนเข้าสโมก โอ้ยผมโดนบอด
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
พี่วางไม่ได้ละ ตัวเล็กตาย
โอ้มีตัวพี่
รอได้รอได้มีแฟดมีแฟดนะ
ได้วันเดอร์ได้วันเดอร์ระวังดันอีโบ
แฟดไปแฟดให้แฟดให้
โอ้โหมันนั่งไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้เขาบอก
วับ
อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้นะ อีกตัว
ลองมิด
น่าอยู่
เฮ้ย
โอเค
อยู่เมนอยู่เมนวับไปเมน
โค้ชผมหน่อยดิอยากเก็บแฟดอะ
ไปขวาใกล้ขวาใกล้
ลงขวาใกล้ลง
ขวาขวาไม่ใช่
ไม่หลังกล้อง
Player standing.
โอเคตามไม่ดีโทษที
ซ้ายวางไปซ้าย
One enemy remaining.
อยู่เมนอะล่าสุดอะ
Spike down A.
ลองเดินเข้าไป
โอเคไม่เป็นไร
ไอ้เนี่ย
ไม่พี่ปาดหมด
อ่า
บีดอยู่นี่ น่าจะมาเจ็ดอะ เอ้ยอันใกล้แชมเบอร์ด้วย
โมลี่ เบรกให้เบรกให้
วางมิดนะ
ผมไปเล่นหลังกล่อง
ปล่อยซ้ายนะปล่อยซ้ายนะไม่ได้อยู่ในซ้าย
ไซเฟอร์มิด
สโมละบอดบอด น่าจะเข้าละ
ไซเฟอร์มิดเหมือนจะเข้าแล้วเหมือนจะเข้าแล้ว
โอเค
วาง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 
ไปโถมซ้ายไปโถมซ้ายปล่อย
รอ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 ก่อนรอก่อน มีแฟลชแล้วมีอะไรปะ
มีใช้แฟดเดี๋ยวแฟดให้ไป3
เข้า
2 1
โอ้ยเหี้ยกลับว่ะ
โอ้โดนตันโดนตัน
อีกรอบได้อีกรอบได้
บังคับไม่ใช่ตัน เดี๋ยวโบตาย
โดนตัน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 กูได้เนี่ยกูได้ปะกูให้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 เอากูสุดด้วยกูสุดด้วย
กูดิ
เอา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 เออ
โอ้โหดูว่าถ้าพี่กูยิงไม่ได้นี่กูแบบแม่งยิงตึกตึกตึกใส่กูเลยเฮีย หยุดแน่เหรอเออกระสุนกำลังจะมาหากู
เฮ้ยแป๊บนึงนะ คือเมื่อกี้นึกว่า skin ใหม่อ่ะ
อะไรแล้วพี่หยิบอะไรมา
ติ๊กติ๊กติ๊ก ค่อยๆยิงไงน้อง
เฮียมันกำลังหันมาหากูป้อมปืนกำลังหันมาหากูย่องแบบไอ้เหี้ยมันกดนั่งแล้วค่อยๆหันมาหากูด้วยโอ้กูจะตายแล้ว กระสุนกูก็หมดไอ้เหี้ย reload ต่อหน้ามันด้วย
เจ๊งให้หน่อยเออฟาน
พี่ผมไม่ได้สแกนนะ
มีพี่ตัวหนึ่งไซเฟอร์น่าจะไซเฟอร์
ตัน ตันมิดเหมือนเดิม
ระวังระวังมันกล้องพี่มันจะกล้อง เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวยิงกล้องให้ครับ
ไปลงบีลิงนะลงบีลิง
ชิบหายละชิบหายละ ถอยผมถอยผมถอยผมถอย
โอเค
บีอยู่บีอยู่สองตัวอยู่ที่สองตัว
เบสพี่ไปเลยก็ได้
พี่ดูเอโบได้ปะไปเอโบแล้วก็ดูให้หน่อย smoke A link
ดูอยู่
สวยพี่
แชมเบอร์ตายแชมเบอร์ตาย
เอาไว้
ผมไปเล่นนะผมเดินไปเล่นนะผมเดินไปเล่น
อ่า
มี smoke อยู่
ไอ้นะใกล้ A link A link สองตัว
ต้องกดไอ้นี่ให้หน่อยกดไอ้นี่หน่อยกดติ๊กให้หน่อยกดติ๊กให้หน่อยเดี๋ยวพี่บายให้
ไปไปไปเลยไปเลยไปเลย
บายบายโดนบายโดนบายโดนบายสองตัว
One enemy remaining.
Omen ไม่รู้
Spike down.
ไอ้เจ็บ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 เอาไม่เจ็บอ่ะ
สวย
เจ็บอยู่น้อง
Defenders
This was fun.
กี่สิบอ่ะ
We should.